สิริมงคลยิ่งแล้วนะครับ โอกาสนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านพระพิไลทวีสินภริยานายกรัฐมนตรี ได้กราบลาพระรัตนตรัย ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออนุญาตเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านณที่นี้ได้ยืนตรงเพื่อถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับ หลังจากนี้จะได้มีพิธีเวียนประทักษิณรอบพระมณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุครับ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดประทุมคงคาเป็นประธานนำพวกเราทุกท่าน